สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำการทดลองเรียกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยไม่น้อยละมั้งอายุ ตัวนี้ค่ะ ตัว เขาเรียกว่าเป็น VARA ตัวนี้มีสารสกัดจาก คอลลาเจนเปปไทด์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม เยอะเนาะ แต่ในท้องตลาดทั่วไปนะคะ ก็มีหลายกรณีเหมือนกันที่เขาบอกว่าเป็นคอลลาเจนเปปไทด์แต่แอบผสมแป้งมา ตัวนี้ค่ะกินมาระยะหนึ่งแล้ว ขาวจริง เนียนจริง ผิวดีขึ้น มีแสง มีมีออร่าออกมาจากตัว เรียกว่าปลื้มค่ะ แต่ด้วยความสงสัยหลายๆคนเนี่ย ก็ทักมาว่า เฮ้ย ไอตัวเนี้ย มันจะมีแป้งหรือเปล่า เนาะมันก็เกิดความลังเล เราจะมาพิสูจน์กัน เขาว่ากันว่าวิธีพิสูจน์แป้งอะค่ะ เอาแป้ง หยอด เอ่อ เอา เอาเบตาดีนหยอดลงแป้ง แล้วมันจะ มีสีดำ นะคะ เราก็ด้วยความอยากรู้ค่ะ เผอิญเป็นคนทำขนมเนาะก็มีแป้ง เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะว่า มันเป็นยังไงเนาะ เริ่มเลยแล้วกัน อ่ะ จะให้ดูก่อน ว่า อันนี้แป้งเนาะ นี่ อันนี้แป้ง ใส่ข้างนี้ อ่า ฟองหนึ่ง แล้วขยับก่อน นี่ ทีเด็ดค่ะ เรามาลองดู VARA คอลลาเจน หนึ่งหมื่นมิลลิกรัมที่แบบ ปกติอะค่ะ ก็ทานอยู่แล้วเนาะ วันละสอง สองซองเช้าเย็น เพื่อให้ขาวบลิงก์ นี่ค่ะ ก็แค่ง่ายๆเนาะ ปกติจริงๆแล้วก็ เอ่อ ฉีกซอง ฉีกซอง ผสมน้ำ แล้วก็ทานได้เลย มันจะออกรสชาติแบบ อือหือ เปรี้ยวๆอม อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ มันอร่อย เดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็มีเบตาดีน อ่า เบตาดีน ลองดูกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ถ้า มันเป็นแป้งมันจะสีดำใช่ไหม นี้ดีกว่า นี้ดีกว่า อืม อันนี้ล่ะคะ เฮ้ยเวอร์วังอลังการดูดิ เก๋ๆ มีปะแป้ง สาบานให้ตาย ไม่ได้ผสมอะไรกลูต้าล้วนๆ love กว่าเดิมบอกเลย ฟินอ่ะ ฟินหนักกว่าเดิมอีก ดูดิ กูต้า ไม่มีแป้ง love เลย บอกเลยซื้อเดี๋ยวนี้ ราคาพิเศษแน่นอน จุ๊บ